เลยที่ต่อต้านออกมาต่อต้านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมีจากขอนแก่นอีกหนึ่งท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเซฟครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสารคามครับ ต้องบอกว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมาก และจะตื่นเต้นยิ่งกว่าเพราะพรุ่งนี้ผมสอบปลายภาคครับ ยังไงก็วิงวอนขอพรอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ช่วยลูกด้วย ลูกสานต่อ สืบสานสานต่อเจตนารมณ์ของคณะราษฎรแล้วพรุ่งนี้ลูกก็อยากจะเรียนหนังสือต่อครับ พี่น้องครับ เราปกครองในระบอบอะไรครับ ประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ประชาธิปไตยที่ประชาชนอนุญาตให้มีกษัตริย์เป็นประมุขครับ วันนี้นะครับพ่อพี่น้อง ผมยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาปราศัยที่สารคาม เป็นครั้งแรก วันนี้ผมจะพูดถึงงบประมาณรายจ่าย พูดถึงเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้สร้างหนี้เอาไว้ ที่ได้กู้เอาไว้ พ่อแม่พี่น้องครับ ชาวอีสานราคาข้าวเป็นไงฮะ ราคาอ้อยเป็นยังไงครับ แล้วราคายางเป็นยังไงครับ ต้องเรียกไอ้พวกกปปสที่เป่านกหวีดที่เรียกทหารมีอำนาจวันนี้ราคายางเป็นยังไง พี่น้องครับ งบประมาณรายจ่าย สามล้านล้านบาท สามล้านล้านบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ พี่น้องคิดเอาว่าเงินสามล้านล้านบาทมากองที่สนามแห่งนี้มันจะกองใหญ่ขนาดไหน พี่น้องครับ เงินของเงินสามล้านล้านนั้นมาจากเงินภาษีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งสิ้น บางคนกลุ่มชนชั้นนำชนชั้นกลางมักบอกว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานกินน้ำปลากับข้าวเหนียว ผมจำได้คือคำนี้ ที่กลุ่มกปปสนั้นพูดเอาไว้ พี่น้องครับ เราก็มีปลาทูกินใช่ไหมครับ เขาบอกว่าอีสานไม่มีปลาทูกิน มันไม่ใช่เลยนะครับพี่น้อง ตั้งแต่โควิดมา ราคาข้าวก็ การปลูกข้าว ก็แย่ เพราะเศรษฐกิจตกต่ำ เงินสามล้านล้าน พี่น้องครับเชื่อไหมว่างบประมาณรายจ่ายนั้นงบสาธารณสุขงบหมอนะครับ น้อยกว่างบทหาร ทหารงบของทหารเราต้องดูทหารดูแลทหารทั้งสิ้น สามแสน สี่แสนคน แต่งบสาธารณสุขที่ดูประชาชนหกสิบกว่าล้านคนเจ็ดสิบล้านคนดันน้อยกว่าการดูแลงบคน สามสี่ แสนคน นี่มันไม่ใช่วิธีการบริหารจัดการนี่มันไม่ใช่วิธีการจัดสรรงบประมาณที่ถูกต้อง การจัดสรรงบประมาณท่านดูง่ายๆย้อนกลับไปสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณทักษิณชินวัตรหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง การจัดสรรงบประมาณนั้นก็ต้องคำนึงถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ไอ้รัฐบาลรัฐบาลรัฐบาลไหนที่มันไม่ได้มาจากประชาชนมันก็ย่อมจัดสรรงบประมาณเพื่อพวกมัน นี่คือสิ่งที่พี่น้องเห็นได้ชัดเจน พี่น้องครับ งบของสถาบันกษัตริย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปี แต่ประชาชนตาดำๆต้องกู้เงินมาเยียวยาเพราะโควิด นี่คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขถ้าปรับปรุงไม่ได้ก็ลาออกไป พี่น้องครับ พี่น้องเชื่อไหมว่า ตอนหาเสียง ยี่สิบสี่ ช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาเลือกตั้ง ครั้งล่าสุด ยี่สิบสี่ มีนาคม พรรคพลังประชารัฐ พรรคของใครครับ พรรคใครฮะ พรรคพรรคนี้หาเสียงไว้อย่างไรเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอีกรอบ แล้วมาดูซิว่ามันทำได้หรือทำไม่ได้ พี่น้องครับ หนึ่ง ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท ตอนนี้ชาวอีสานได้หรือยัง พี่น้องครับ เด็กจบใหม่งดเว้นภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าโทษครับห้าปี ตอนนี้จบมาไม่ใช่แค่งดครับงานยังไม่มีทำเลย ยังไม่หมดพี่น้องอาชีวะ ก็โดนหลอกเช่นกัน พี่น้องอาชีวะบอกว่าจบมาแล้วเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่วันนี้พี่น้องอาชีวะต้องกลับไปใช้เงินสามร้อยบาทต่อวันที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์หาเสียงเอาไว้ พี่น้องครับ ลดภาษีบุคคลธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ ขอโทษนะครับ ข่าวนี่จะเก็บภาษีขึ้นเรื่อยๆนี่มันคือการหลอกลวงชัดๆยังไม่พอที่น่าเจ็บใจเร็วๆนี้ที่ผ่านมา เบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาท แต่เร็วๆนี้มีกระแสว่าจะตัดงบซะงั้น มันใช่ไหม สานต่อบัตรประชารัฐ หรือบัตรคนจน แบบนี้มันไม่ต่างอะไรจากวาทกรรมที่ว่ากูสั่งให้มึงพอเพียง ต่อมา ขยายอายุราชการถึง หกสิบสาม นี่ถ้าประชาชนไม่ต่อต้านไอ้แดงเยอะๆ สงสัยมันจะต่ออายุให้ไอ้แดงจนยึดอำนาจครับพี่น้อง ต่อมา พักหนี้กองทุนหมู่บ้าน พักหนี้กองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้าน อันนี้นโยบายของใครครับ สุดท้ายก็เคลมของเขาสุดท้ายก็เคลมบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคไปพูดถึง ยู เอ็น บอกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของรัฐบาล แต่หารู้ไหม สมองที่ท่านอยู่สมองของท่านน่ะ คิดไม่ได้อย่างนี้หรอก ถ้าคิดได้ประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้คงไม่ต้อง มารวมกันและเดินไปกรุงเทพ ถ้าดีขึ้นจริง พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้คงอยากจะจ่ายภาษีทุกปีทุกปีเพราะภาษีกลับมาดูแลประชาชน อันสุดท้าย ตั้งกองทุนประชารัฐหมู่บ้านละสองล้านบาท หมู่บ้านประชารัฐ นี่เขาต้องการสร้างนโยบายสร้างฐานเสียง เคลมนโยบายคนอื่นมามิกซ์ใหม่กลับมาทำใหม่จากกองทุนหมู่บ้าน ยกออกมาและเปลี่ยนชื่อ เป็น หมู่บ้านประชารัฐกองทุนหมู่บ้านประชารัฐ นายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ได้ทำเอาไว้คือหนึ่งล้านบาท มันเลยมาเคลมเป็นสองล้านบาท ถามคำเดียวเงินนี่มาจากไหน ก็กู้เข้ามาใช่ไหมพี่น้อง โควิดที่ผ่านมากู้ไปกี่ครั้งแล้ว พรกฉุกเฉินที่ต่อมาน่ะมันระบาดไหมเนี่ย ถ้ามันระบาดอยู่จริงสงสัยประยุทธ์จันทร์โอชาคงติดโควิดเหมือนทรัมป์แล้วครับพี่น้อง พรกฉุกเฉินไม่ได้ช่วยอะไร ไอ้คนบินไปบินมาเข้าประเทศมันยังไม่กักตัวเลยสิบสี่วันเนี่ย กักแต่ประชาชน ใช่ไหมครับสมมติโควิดระบาดจริงวันนี้คงติดเป็นหมื่นแล้วครับ พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมว่า ส่งออกติดลบ นำเข้าติดลบ แบงก์ชาติยังไม่กล้าแถลงยังไม่กล้าพูดความจริง พี่น้องครับ ไตรมาสสองนั้น แบงก์ชาติแถลงออกมาเลยก้ำกลืนฝืนทนบอกว่าเศรษฐกิจ ดิ่ง ลดน้อยลงเติบโตขึ้นน้อยลง พี่น้องรู้ไหมว่า เงินของพี่น้องนั้น ที่เขาจ่ายที่เขาแจก มันเป็นเพียงนโยบายที่เอื้อนายทุนด้วยซ้ำไป เขาแจกเงินให้พี่น้อง เขาก็ให้พี่น้องเอาไปซื้อของเพื่อในทุน ในบิ๊กซีโลตัสแมคโคร แล้วมันเพื่อใครครับพี่น้องครับเงินเหล่านี้ ก็เพื่อคนไม่กี่คนใช่ไหมพี่น้อง ทำไมถึงไม่แจกเงินเพื่อให้เราเอาเงินนี้ไปซื้อของตามหมู่บ้านตามร้านโชห่วยเพื่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในรากหญ้า พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมว่า เศรษฐกิจต่อจากนี้ไตรมาสสามหรือว่า ประมาณ สี่เดือนหลังจากนี้ มันจะแย่ขนาดไหน ที่ผ่านมาธนาคารก็พักหนี้ให้ แต่ตอนนี้ประชาชนยังไม่มีงานทำแต่ต้องเอาเงินนี้มาจ่ายหนี้แล้ว นี่คือการที่ไม่เห็นหัวประชาชนชัดเจน ทำไมถึงไม่แก้ไขปรับปรุงเพราะผมเชื่อว่าเขาคงคิดไม่ได้ เขาทำทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อพวกเรา สิ่งที่เขาทำ เขาทำถึงคนอยู่เยอรมันโน่น ผมหมายถึงอีกคนหนึ่งนะฮะ พี่น้องครับ งบประมาณรายจ่ายไม่เคยแก้ไขฝ่ายค้านเขาก็เสนอให้ตัดงบเรือดำน้ำก็ยังจะซื้อพอประชาชนคัดค้านก็บอกว่ามันจำเป็น ถ้าเรือดำน้ำมันมีประโยชน์จริง ช่วยขับมันมาขึ้นลำชีและกินร้านลำชีผมดูหน่อยครับ จะดำทำไมครับอ่าวไทยมันตื้นๆจะดำไปรบกับใคร ไปรบกับใครก็แพ้ เพราะไม่เคยเสริมความรู้คุณภาพให้กับทหาร สอนให้ทหาร รับใช้แต่ผู้บังคับบัญชาไม่เคยฝึกฝนให้ทหารรู้จักใช้เทคโนโลยีไม่เคยฝึกฝนให้ทหาร ใช้อาวุธที่ทันสมัยไม่เคยลดกำลังพลและนำเงินที่ลดที่จ่ายเงินเดือนกับทหารที่ลดลงไปซื้ออาวุธไปซื้อเทคโนโลยีที่มันถูกและมันใช้ได้จริงๆไปซื้อเรือดำน้ำ ผมยังคิดไม่ออกและผมก็ยัง ตอบตัวเองไม่ได้ว่าประเทศไทยมันจำเป็นขนาดนั้นหรือ กับประชาชนตาดำๆที่เงินทุกวันนี้หมดลงทุกวี่ทุกวันแต่กลับไม่ดูแลเรื่องสวัสดิการของประชาชน เงินเดือนข้าราชการทหารตำรวจ พนักงานและวิสาหกิจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่ประชาชนเงินเดือนลดลงรัฐวิสาหกิจได้เงินโบนัสเจ็ดหกเจ็ดเท่าของเงินเดือน นี่คือเห็นได้เลยว่ามันเหลื่อมล้ำ ประเทศนานาอารยะญี่ปุ่นเขามีกระทรวงแค่สิบสองกระทรวงเรามีมากกว่าสามสิบกระทรวงเอ้ยมากกว่ายี่สิบกระทรวง พี่น้องครับ ถนนที่พ่อแม่พี่น้องขับรถทุกวี่ทุกวัน พี่น้องสารคามพี่น้องชาวอีสาน จะทำถนนทีนึง ข้าราชการก็ต้องขอการดูแลงบของการกระจายงบให้ท้องถิ่นหรือไม่ พี่น้องครับ รวมถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่มันให้อำนาจ กับสวที่ให้อำนาจกับกลุ่มชนชั้นนำ ผมถามว่า ควรแก้ไหมครับพี่น้องครับ รัฐธรรมนูญควรแก้ไหมครับ อย่างที่พี่ไผ่บอกสวมันเพิ่งคว่ำไป ผมเลยเสนอพี่น้องอย่างนี้สวอยู่ที่ไหนเจอที่ไหนบ้านอยู่ไหน ตะโกนดังๆว่าออกไปสักที ประชาชนไม่มีจะกินแล้ว เขาบอกว่าสวนั้น มาจากการคัดสรรของประชาชนของตัวแทนประชาชนแต่ละฝ่าย พี่น้องเคยเลือกไหมครับสวพวกนี้ และผมเจ็บใจยิ่งกว่าที่บอกว่า เขามาจากประชาชนเพราะผ่านประชามติ ถ้าคุณดูสถิติคุณดูคะแนนจริงๆมึงมาดูสิเนี่ยเพราะเพราะมีพี่น้องชาวอีสานเลือกไหมรับไหมผมเห็นนะครับสีแดงเต็มเลย รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าดูสถิติอีสานไม่เอาเลย เขาบอกว่า คนอีสาน ใช้เงินซื้อได้ เอาเงินมาแจก ก็กาแล้ว พี่น้องครับ ไม่งั้นมันจะมีคำนี้แหละครับรับเงินหมากาเพื่อไทย รับเงินใครถึงกาพรรคมึง และสุดท้ายนี้นะครับ ผมจะถามพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่าเห็นด้วยกับการกระทำหรือสิ่งเหล่านี้หรือไม่ ราคาข้าวแบบนี้ชาวอีสานรับได้ไหม งบสถาบันกษัตริย์แบบนี้ชาวอีสานรับได้ไหม ราคาอ้อยแบบนี้ชาวอีสานรับได้ไหมครับ การส่งออกแป้งมันของธรรมนัสรับได้ไหม งบกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกกว่างบทหารที่ต่ำกว่างบทหารรับได้ไหม เรือดำน้ำสองหมื่นกว่าล้านรับได้ไหมครับ งบการศึกษาแบบนี้พี่น้องครับชาวมมสรับได้ไหม และซุ้มเฉลิมพระเกียรติสิบกว่าล้านแบบนี้พี่น้องรับได้ไหมครับ สุดท้ายที่สุดงบสามล้านล้านแบบนี้รับไม่รับ ประยุทธ์ ศักดินา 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 ประชาธิปไตย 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ